หมู่บ้านจะแลเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งในชุมชนห้วยแม่ซ้าย ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขา อันเป็นต้นกำเนิดของน้ำตกห้วยแม่ซ้าย ซึ่งอยู่ลึกเข้าไปประมาณ สองกิโลเมตร จากต้นน้ำสู่สายธารที่ทอดผ่าน คือความอารีที่ธรรมชาติแบ่งปันไว้ให้กับหมู่บ้าน ชาวบ้านจะแลเป็นชาวเขาชนเผ่าลาหู่หรือมูเซอร์ เป็นกลุ่มคนที่มีวิถีชีวิตความเป็นอยู่อย่างสอดคล้อง และพึ่งพาธรรมชาติได้อย่างกลมกลืน ลาหู่มีประเพณีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเอง และยังคงมีความเชื่อแบบดั้งเดิม จะนับถือในบรรพบุรุษและเชื่อในจิตวิญญาณของธรรมชาติ หากทำดีต่อสรรพสิ่ง สิ่งเหล่านี้ก็จะปกป้องคุ้มครองผู้กระทำดีนั้น และในทางกลับกัน หากไร้ซึ่งการเคารพ ธรรมชาติก็จะลงโทษผู้นั้นเช่นกัน ดังนั้น ประเพณีวัฒนธรรมและการดำรงชีวิตจึงตั้งอยู่บนพื้นฐานความเชื่อเหล่านี้ หมู่บ้านจะแล เดิมทีตั้งอยู่บนดอยสูง ภายหลังมีนโยบายจากภาครัฐให้เคลื่อนย้ายลงมาอยู่ณที่ปัจจุบัน โดยการจัดสรรที่ของกรมป่าไม้ ในการสร้างหมู่บ้านแต่ละครั้ง โตโบซึ่งเป็นตำแหน่งของผู้นำทางศาสนาของชุมชน จะสร้างบ้านอยู่บริเวณหัวหมู่บ้าน และห้ามผู้อื่นปลูกสร้างบ้านเรือนอยู่เหนือบ้านของโตโบ เพราะจะถือว่าเป็นการลบหลู่ไม่ถูกต้องตามธรรมเนียมประเพณี วิหารที่เรียกตามภาษาชนเผ่าว่าหอเย จะตั้งอยู่ใกล้บ้านของโตโบ เพราะเป็นสถานที่สำหรับการประกอบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ ทุกวันขึ้นสิบห้าค่ำและแรมสิบห้าค่ำคือวันศีล ชุมชนจะร่วมกันบวงสรวงเพื่อขอพรจากเทพเจ้า โดยมีโตโบเป็นผู้นำในการประกอบพิธีกรรม และการเต้นจะคึ ซึ่งเป็นการเต้นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของชนเผ่า จะมีขึ้นในพิธีกรรมนี้ รวมทั้งในประเพณีและพิธีกรรมต่างๆ เพราะมันคือการเต้นเพื่อขอพรจากเทพเจ้าการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่คืออีกหนึ่งความงามที่แสดงถึงความเคารพนบนอบที่ชนรุ่นใหม่พึงมีต่อผู้เฒ่าผู้แก่ และผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะให้พรกับลูกหลานกลับไป ลาหู่เป็นชนเผ่าที่ชอบความสันโดษ และสิ่งซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของกลุ่มชน คือการเป็นชนเผ่านักล่าหรือนายพราน เพราะนั่นหมายถึงผู้ที่มีความชำนาญในการดำรงชีพอยู่กับป่า
อลก็เล่ในมาอือลาหูยาสุนัยพันก็ว่าไม่ซึกจ้าแล้วก็ในมาอือลาหูยาเล่ให้เปื้อคอเคเว ที่จ้าจ้าวิเลเล่ เล่สากะเนโบฟะโบเคเวติยาโยโดจอจาวิเลลาหูยาเล เคเวสุเบป้าชอกะเล่ ในมาอือลาหูยาสุนัยพาก็เวอลก็จะเคเวอยู่ในมาให้เปื้อคอที่จ้าจ้าเวเคเว แทจ้าเลเล่
ดังนั้นเราจะพบเห็นเครื่องใช้ไม้สอยและวิธีการล่าสัตว์ด้วยภูมิปัญญาของคนชนเผ่าได้จากที่นี่ ผ้าทอและการเย็บตะเข็บผ้าด้วยสีสันที่สดใส คือศิลปะหัตถกรรมที่ขึ้นชื่อของชนเผ่า เพราะทุกฝีเข็มที่สนผ่านเนื้อผ้าคือความมหัศจรรย์และบ่งบอกได้ถึงความชำนาญ ความปราณีตของหัวใจผู้ทำ จนแทบไม่น่าเชื่อเลยว่านี่คืองานทำมือ นอกเหนือจากสภาพความเป็นจริงในหมู่บ้านที่ทุกคนได้สัมผัสแล้ว ยังมีพิพิธภัณฑ์ชาวเขาที่ศูนย์กระจกเงาร่วมกับชาวบ้านจะแล สร้างขึ้นเพื่อบันทึกและบอกเล่าเรื่องราวในอดีต ทั้งวิถีชีวิตความเป็นอยู่ เสื้อผ้า เครื่องประดับ เครื่องมือ เครื่องใช้ต่างๆในอดีต ที่เกิดจากภูมิปัญญาของชาวบ้าน ที่จะสามารถบอกเล่าเรื่องราวในอดีตให้กับนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี วิถีชีวิตคนดอย เป็นวิถีที่เรียบง่าย เป็นวิถีที่ต้องพึ่งพาตนเอง อยู่ใกล้ชิดและกลมกลืนกับธรรมชาติ ความแข็งแกร่ง ความอดทน บวกกับภูมิปัญญาที่หลักแหลม เข้าใจในธรรมชาติของความเรียบง่าย ในการใช้ชีวิตอย่างลึกซึ้งงดงาม และมีอยู่จริงในโลกใบนี้ คุณสามารถเห็นและสัมผัสความงดงามได้จากหมู่บ้านจะแล